เฮ้ยได้ไหมครับ
เอาคลิปอ่ะ
ไม่ได้อย่าฝืน ไม่ได้อย่าฝืน
โอ้ยอย่าฝืน
อย่าฝืนนะครับ ไม่ได้อย่าฝืน
เออ
ไม่ได้
บ่ได้ครับ เพราะว่าเพราะว่า
เอา เอากิ๊บเก่าได้ไหมมันมีไว้เร็ว
เอาคลิปเก่าไหมไม่
เพราะ
โอ้โห
เอาเอาคลิปนี้แหละ
ว่าชุด
เอาแบบเนี้ยเอาให้ได้
เพราะว่าชุดวันนี้มันไม่อำนวย
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยเอายืนตรงนี้
อืมมันไม่อำนวยมันไม่อำนวย
เอาตรงไหนไม่ดีก็อย่าเอานะคุณจ๋านะ
อ่า
มันมันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องการเรื่อง
หนึ่งสองสาม
ธรรมดามันขึ้นเนาะ เออธรรมดามันขึ้น
ขอถ่ายรูปเลยนะครับหนึ่งสอง
คือชุดมันไม่อำนวยวันนี้ชุดไม่อำนวย
สีสันวันนี้มีสีสัน
ไม่คนเยอะมันอายมันไม่
เออ
อ๋อ
โอเคครับ
เพิ่น
ธรรมดา
อืม
ขอบคุณมากขอบคุณสิ่งที่ดีๆขอ
ครับ เดินทางนี่จะเดินทาง
สองตัวบางทีอาจจะทำสามตัวแต่เราทำ
อ๋อ
นี่ครับมี
แค่สองตัวก็พอ
อาจารย์โยนอาจารย์โยน
มีตัวเลข
สองตัวถูกซะก่อนต้องค่อยเอา
ลูกเต๋าบ่
มีเลขเก้า
สามตัว
ครับ
มีเลขแปด
มีทุกเลข
นะ
อันนี้มีนี่ตามพื้นของมันลูกเต๋า
มีทุกเลข
อ๋อมันมีทุกเลข
ตามภาษาเต๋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 าตัวนี้มีทุกเลข
ตัวนี้ถึงเลขหกหกแล้วก็ตัวนี้ก็คือ
อืม
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
น่า
ศูนย์
อืม
เจ็ดแปดเก้าศูนย์
อืม
อ๋อไหนไหนดูสิ
ไหน ไหนเลขหกกี่
ไหน ไหนเลขไหนเลขหก
นี่ดิ
เอ้า
เออนี่ข้างนี้ก็มีหกเหมือนกันนะ
อืม
เออแต่ถ้ามันออกหกหกมันก็ต้องมีหกหกนะ
อ๋อนี่ไง อ่า
มันไม่มีหกหกก็คือจบ
ใช่ไหม
ถ้ามันออกมาหกหกเราก็บอกว่าอ้าววันนี้หกหกอย่างเงี้ย
เอาเอาขึ้นแปดให้หน่อย ขึ้นแปดให้หน่อยกี้ขึ้นแปดขึ้นแปด
ขึ้นแปดนะโอ้โหคุณนี่ล็อก
อ่ะแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้โย
อันนี้
นี่ไง นี่ไง
นี่หกแปดนี่เ
นี่
นี่หกแปด
เมื่อ
ฮ้ยเมื่อกี้มันแปดหกนะคุณจ๋าคุณต้องจำ
อ่าหกแปด
เมื่อกี้ได้ได้ตัวไหนนะคะ
ได้ได้
นี่ไง
นี่ไง
แปดหก
อืม
แปดหก
อืม
อ๋อได้แปดหก
นี่ไงนี่ไง
นี่
อืมนี่
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดหนึ่งงั้นหนึ่ง
อ่า
อ๋อได้แปดหกบ่ค่ะ
สองสาม
สวยสวย
เออต้องแอม
โยนลูกเต๋าบ่
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์แหยมจาก อ่า รัตน
บุรี
รัตนบุรีนะครับแต่
อืมแล้วก็
อาจารย์แยมจาก
ว่าเป็นเท่าแก่
ไปเอง
รัตนบุรี
เออ
ทำร้าน ร้านทำ
เกี่ยวกับเจ้าลี่นะเพชรทอง
เกี่ยวเจวเวลรี่คือเพชรพลอย
เออ
โอ้
เออถูกต้อง
เสียดินี่เนาะ
เขารู้เนี่ยหัวหน้าค่ายมวยสิเจียบ
หัวหน้าค่ายมวยอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์แหยมนะครับ จากรัตนบุรี ขอบคุณมาก
ตอนนี้ว่าลักลอยเป็นอะไรก็เอาหนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็ศูนย์ก็ได้เป็นลักลอย
หนึ่งกับศูนย์
เฮ้ยมันก็ติดหนึ่งไปแล้วเนาะเอาศูนย์ไปเพราะมันหนึ่งมันติดอยู่แล้วเพราะมันสวยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดหนึ่งเอ้ยศูนย์เจ็ดหนึ่งเฉย
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เออมันง่าย อืม
อืม
ตัวตัวลงตรงหมักตัวไหนตัวหนึ่งต้องใส่เข้าไปตัวนั้นมันเจ็ดหนึ่งเขาก็มีของเขาอยู่แล้วมันจะซื้อได้เขาบอกมันอันไปหมดแล้วมั้งว่าแต่มาถ่ายคนลูกลอยตัวนี้แหละกูว่า
อาจารย์ ว่า <laughs>
ดีแหละอาจารย์
ว่าอาจารย์แย้มบอกไม่ดูค่ะเมื่อกี้โยนลูกเต๋าได้ตัวใดนะ
อืม ไม่อาจารย์แย้มของเธอเนาะวันนี้ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันครับมาร่วมบุญเสร็จแล้วก็มาต่อเนื่องกับมาตรงนี้มามาโยนตั้งใจมาโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเจอเลขที่ดีแล้วใจเลขเลขที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็คือเจ็ดหนึ่งคือสคือแปดเจ็ดหนึ่งไว้เรียบร้อยก็มาโยน พอโยนก็ตั้งใจให้ลูกศิษย์นั่นแหละถูกนี่ของเธอเนี่ยตรงแต่ตั้งใจก็ให้ลูกศิษย์ลูกนี้เลขนี่จะไปให้ลูกศิษย์หมดนั้นเขารออยู่นี่ร้อยพันกว่าคนนี่
ค่ะ อืม
ก็เลยบอก อืมวันนี้โยนก็ได้ได้แปดหก
แปดหก
ลูกศิษย์นะถ้าโยนได้แปดหกเนี่ยก็แต่แต่ว่าให้เจ๊เขาที่ว่าเขาเคยมีเฮงก็เอาลูกเต๋าที่เดียวกันในประโยชน์
ค่ะ
เขาก็ได้เจ็ดหก
เจ็ดหก
เออ
อ๋อ
มันก็จะเป็นรูปแบบนั้นเป็นสิ่งที่ดีๆที่มันเกิด
ดึงเขาดึงออก
ถามว่าเลขสวยไหมสวย เลขเลขอาจารย์คิดว่าถ้าถ้าพวกนี้นี่จะอยู่ล่างนะ พวกพวก
พี่ป้าม
หกเจ็ด
พี่ป้าม
พวกหกเจ็ดพวก แปดหกนี่อาจารย์คิดว่าอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
อืมเจ็ดหกแปดหกนี่อาจารย์ช่วยอยู่ข้างล่างแต่ว่า
กระเป๋าไปไหนกระเป๋า
ไอ้ตอนนี้กำลังสวยอยู่คือมี ไอ้ถ้าเจ็ดมันจะอยู่ข้างข้างล่างเสร็จแล้วถ้าไม่มีถ้ามันไม่ไม่ขึ้นบนนะจากเจ็ดหนึ่งนะมันจะกลายเป็น สี่หนึ่งไป สองสี่หนึ่งไปอย่างนี้
อืม
เข้าใจไหมสองสี่หนึ่งไปอย่างนี้เพราะว่าถ้าเจ็ดมันไม่ถ้าเราไม่ชอบเจ็ดอยู่ไม่ไม่คิดว่าเจ็ดอยู่ล่างนะถ้ามันอยู่บนมันก็ต้องเป็นสี่พวกไอ้ที่เขียวกับสี่เจ็ดอย่างนี้นี่เราชักเจ็ดลงมาแล้วมันจะเหลือพวกพวกหนึ่งพวกศูนย์อยู่ข้างบนพวกสองอยู่แล้วตอนนี้
ค่ะ อืมค่ะ
เลขข้างบนนี้จะอ่อนไม่ไม่ไม่สูงพอเลขสูงเข้ามาแย่งออกข้างล่างแล้ว
ค่ะ แล้วงวดเมื่อกี้อาจารย์แย้ม ถูกปะคะ
ก็ รวยก็ที่ลงคลิปของไอ้ที่นั่นดิ อาจารย์ได้ลงคลิปของไอ้ไอ้ที่ปลาเกียวกับไอ้บัวขาวเอาปลาเกียวไม่มีสิทธิ์จะนกบัวขาวได้นะคือออกคลิปเลยนะไม่มีสิทธิ์จะนกบัวขาวได้ดอกเออภายในหกยกนี่ก็เลยเขียนบอกว่าเหรียญเขียนให้เขาดูเลย
ค่ะ
เออมีเลขหกมีเลขห้าแล้วมีเลขเจ็ด
อื
เข้าใจยังเขาก็ไปใส่กันหกเจ็ด
ม
หกห้าแล้วก็หกหกเขาเป็นตัวเต็งเขาชอบตองเขาก็เลยถูกหกหก
อื
อันนี้ที่ผ่านมานะ
มค่ะงวดที่ผ่านมา
ผมไม่รู้นะแต่คนเขาถูกเขาก็ถูกไปเพราะมันก็เกี่ยวกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คือถ่ายให้ดูแล้วก็วงคลิปให้ดู
ค่ะ
ก็เขียนได้ออกมาอย่างนี้แล้วก็มาโชว์ให้เขาดูอย่างเงี้ย
ทางวันนี้อาจารย์แย้มมักตัวใดคะ ชอบหนักๆที่จัดหนักๆนะคะตัวใดคะ
จัดหนักนะ ถ้าเลขแบ่งกันมาจริงๆนะ รักพี่เสียดายน้องมันคล้ายๆเลขมันหลายตัวยังจะกันกองให้ไม่ได้หรอกว่าถ้าถามจริงๆแต่ว่าเลขตอนนี้เลขเจ็ดหกนี่น่าลองน่าน่าจะเป็นตัวน่าจะเป็นตัวยืนมากกว่า เพราะว่าหกถ้าอยู่ก็เจ็ดลงมาข้างล่างครับออกเจ็ดหก
อืม
ตัวนี้ชัวร์กว่าข้างบนขอให้เป็น เลขหนึ่ง ขอให้เป็นเลขหนึ่งเลขศูนย์ไปอย่างนั้นเป็นเลขหนึ่งเลขศูนย์
อ๋อค่ะ
เลขสองอยู่หลักร้อยก็ไม่เป็นไรอย่างนี้แล้วถามว่าสี่ชอบไหมสี่อยู่หลักร้อยก็ได้นี่เลขมันหมดแล้วถ้าเราคว้าเจ็ดลงมาแล้วนะมันก็เหลืออยู่เลขไม่ไม่ไม่กี่ตัวมันเหลือเลขอ่อนๆไปซื้อเลขอ่อนอย่าซื้อเลขแก่อย่างมากสูงสุดคือเลขห้า
ค่ะ
อย่าให้เกินเลขห้าขึ้นไปห้าเลขหกเพราะข้างบนนะสมมติข้างบนนะนี่นี่ เลขต่ำๆเพราะสามตัวเลยนะที่พูดในสามตัวอยู่หมดนะ
อืม ค่ะก็คือว่า จัดหกเจ็ดเนาะค่ะน้องวันนี้เนาะค่ะ
อืม
ที่ชอบหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
หกเจ็ดนั่นแหละเพราะว่าตรงจะซื้อไม่ได้แล้วแหละมันอั้นแล้วแหละคิดในใจ
หกเจ็ด ตัวรองกะ ตัวรองเท่าไหร่ตัวรองเจ็ดแปดป่ะ
ตัวรองเหรอ ไอตัวรองก็คือตัวโยนเมื่อกี้ก็แปด แปดหกเมื่อกี้นี่ที่เขาโยนเมื่อกี้เนี่ยถ้าจะเราพูดนะแต่เราไม่ชอบหรอกเราคิดเราจิตตัวหนึ่งเรารู้ในใจตัวเราเอง
แปดหก
รู้รู้ในใจแต่แปดก็สวยมันก็อยู่หลักร้อยบนได้แปดตัวนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ดูดีสวยทั้งคู่นั่นแหละ
งวดนี้เลข
อย่าลืมอย่างนี้แล้วกันหกเจ็ดแปดนี่ลองสลับกันไปกันมาเผื่อจะเข้าสลับกันก็ได้เพราะว่าเลขมันมาหมดก็เพียงแต่หกเจ็ดแปดแล้วข้างบนก็มีแค่
อืมค่ะ ค่ะ
มีหนึ่ง มีหนึ่งมีสองมีเจ็ด นะแค่นั้นมีหนึ่งมีสองมีเจ็ด นี่ตัวที่น่าจะประกบกับตัวอื่นถ้าเราคิดว่าเจ็ดไม่อยู่นะ ข้างบนเข้าใจไหมเพราะเจ็ดมันอยู่ข้างล่างแล้วแล้วถ้าเจ็ดไม่อยู่ข้างบนปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ใส่ ใส่ใส่สี่ ใส่สี่กับห้า พอดีเลยอยู่ในนั้นพอดี
พิจารณาเด้อค่ะมักตัวใดก็เอาเด้อค่ะ
เออพิจารณาโอ้ยขอบใจ
หกเจ็ด
อืม
หกแปด
เออ
เจ็ดแปดเด้อค่ะ
เออก็นั่นก็บอกเขาเลยบอกว่าอาจารย์แย้มฝ่ามือเทวดา
มักตัวใดก็เอาเด้อค่ะ อาจารย์แย้มกะ
ฝ่ามือเทวดาใครอยากจะดูหมอดูดูฟรี
ให้ พิจารณาเด้อค่ะ
ดูฟรีแล้วก็เสริมดวงให้
ค่ะ
ดูฟรีเสริมดวงให้นี่ไลน์มาแล้วก็เข้า
เลขอาจารย์แย้มนะคะงวด
กดเป็นเพื่อนก็ดูลายมือได้เลย
งวดเมื่อกี้ก็ถูกนะคะ
อืม
งวดเมื่อกี้ถูกหกหกค่ะ
โอ้ยงวดเมื่อกี้ไม่ต้องถามถึงดอกเต็มเต็มตีนเลยเต็มเต็มตีนเลยเออศูนย์สองไม่ต้องไปถามดอกเพราะว่ามันเลขมันง่ายๆเรารู้เลขเน่ามันจะออกเราก็รู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ